ความเพียรความพยายามมีอยู่นะเป็นสาระแก่นสารทั้งหมดเป็นกุศลทั้งหมดโทษไม่มี เป็นกุศลทั้งหมด และเป็นกุศลที่แน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นกุศลที่ทำให้ เข้าถึงอมตะธรรม เข้าถึงอมตะธาตุอย่างแน่นอน ถ้ายังไม่เห็นภายในวัฏสงสาร ยังไม่แน่นอน กุศลจิตที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปไม่แน่นอน ถ้าเห็นภายในวัฏสงสารแล้วกุศลจิตที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีความเสื่อมมีแต่ความจำเริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่แผ่ไพบูลย์ตามลำดับจนกว่าจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ อันจำเริญบริบูรณ์เต็มเปี่ยม กุศลธรรมเหล่านั้นจึงสงบระงับดับไป แล้วก็ถึงอมตะเข้าสู่อมตะ ไม่มีความเสื่อมไม่มีความเจริญ ภัยอันตรายในวัฏสงสารก็คือความแก่ชราความเจ็บไข้ความตายนี่เอง ความเศร้าใจความตรอมใจความโทมนัสใจความอึดอัดใจต่างๆนานาจิปาถะ เหล่านี้อริยเจ้าทั้งหลายเห็นว่าเป็นภัยเป็นอันตราย และเบื่อหน่าย ไม่ต้องการเที่ยวไป ความเบื่อหน่ายนี่แหละท่านเรียกว่านิพพิทาญาณ ญาณนี้มีในอริยสาวกสี่คู่แปดจำพวกของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่อื่นไม่มี ญาณนี้มีในอริยสาวกของพระพุทธเจ้า คู่ที่หนึ่งคือโสดาปัตติมรรคญาณโสดาปัตติผลญาณ มีอยู่ในคู่ที่หนึ่งเป็นต้นไป เรียกว่านิพพิทาญาณ ญาณนี้ก็นับเข้าในคุณของอริยสาวก สี่คู่แปดจำพวกของพระพุทธเจ้า เริ่มต้นตั้งแต่คู่ที่หนึ่งเป็นต้นไปญาณนี้จึงมี